พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการจัดกิจกรรม Faster Sun Thailand Meeting ครั้งที่ สอง ซึ่งเป็นการรวมพลกลุ่มคนที่หลงไหลความเป็น Sport Heritage และความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Yamaha ในตระกูล Sport Heritage Series ที่มีหลากหลายโมเดล ไม่ว่าจะเป็น XSR เก้าร้อย XSR เจ็ดร้อย เอส ซี อาร์ เก้าห้าสิบ Yamaha Bolt เอส อาร์ สี่ร้อย และน้องใหม่ล่าสุด XSR หนึ่งห้าห้า งานนี้จัดขึ้นที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยมี XSR หนึ่งห้าห้า กลุ่มต่างๆ มาร่วมงานกันอย่างมากมาย รวมถึง เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า ที่ขอมาจอยด้วยอีกกว่า หนึ่งร้อย คัน ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ Yamaha Sport Heritage เริ่มต้นขึ้นที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กับ XS หกห้าศูนย์ มันคือต้นแบบแนวทางของการพัฒนา XSR เก้าร้อย XSR เจ็ดร้อย มาถึง XSR หนึ่งห้าห้า ในวันนี้ นับเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ที่ถูกถ่ายทอดมาสู่ยุคปัจจุบัน สำหรับ XSR หนึ่งห้าห้า นั้นเปิดตัวครั้งแรกวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับถึงวันนี้เป็นเวลา หนึ่ง ปีพอดีครับ โดยในงานครั้งนี้ ไฮไลท์สำคัญของงานนี้ก็คือ ประกาศผลผู้ชนะเลิศจากกิจกรรม XSR หนึ่งห้าห้า Customer Showcase สิบสาม คัน ที่ผ่านการคัดเลือกมาจากก่อนหน้านี้ ชิงรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาท และนี่ก็คือผู้ชนะเลิศคุณรังสรรค์สุขสวัสดิ์จาก บี บี เอ็ม Racing ได้มีการตกแต่ง XSR หนึ่งห้าห้า ในสไตล์ของ Cafe Racer มีการออกแบบชุดหน้ากากใหม่ ไฟหน้าใหม่ และเบาะท้ายแบบตูดมดที่มีการฝังชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวไว้ได้อย่างสวยงาม จุดเด่นของคันนี้ก็คือเรื่องของการดีไซน์ชุดหน้ากากหรือโม่งครอบไฟหน้าที่มีความสวยงาม รวมถึงไฟแบบโปรเจคเตอร์ที่ซ่อนอยู่ด้านใน อีกทั้งยังมีสีสันที่สวยงาม รวมถึงสติ๊กเกอร์ที่ตัดจากร้านตัวเองก็คือ บี บี เอ็ม Racing นั่นเองครับ วงล้อหน้าหลังเป็นแบบซี่ลวด จุดเด่นของ XSR หนึ่งห้าห้า ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่มาพร้อมกับวาล์วแปรผัน วี วี เอ ให้พลังอัตราเร่งที่ดีเยี่ยม พร้อมด้วยสลิปเปอร์คลัตช์ท่อแต่ง พี อาร์ ทู หรือพระรามสอง ให้ซุ้มเสียงที่หนักแน่นเร้าใจ สวิงอาร์มอลูมิเนียมของเดิมครับ แต่ว่ามีการเคลือบลายสติกเกอร์คาร์บอนไฟเบอร์ วงล้อหลังอลูมิเนียมพร้อมซี่ลวด จุดเด่นที่เตะตากรรมการเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการออกแบบคำว่า XSR Faster Sun นะครับที่ขอบยาง สร้างความประทับใจให้กับกรรมการเป็นอย่างยิ่ง โดยคุณรังสรรค์สุขสวัสดิ์นั้นรับเงินรางวัลทั้งสิ้น ห้าพัน บาทครับ ส่วนรองชนะเลิศเป็นของคุณสืบศักดิ์ประเสริฐสัง รับเงินรางวัล สี่พัน บาท ตามมาด้วยคุณสาธิตศรีมงคล รับเงินรางวัล สามพัน บาท ส่วนคันนี้เป็นรางวัล Popular Vote ครับ ตกแต่งโดยคุณนนท์ฉัตรธนจันทร์ศรีสอน โดยมีคอนเซปต์การตกแต่งก็คือ Sport Heritage สายอนาคต จุดเด่นที่โดนใจเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของท่อไอเสียครับ เป็นท่อที่ออกแบบให้มีรูปลายท่อ สี่ รูด้วยกัน ให้ความรู้สึกที่คลาสสิก แต่ก็มีความทันสมัย ล้ำอนาคตในรูปแบบดีไซน์ในภาพรวม โดยคุณนนท์ฉัตรย้ำครับว่ามันคือสายอนาคตที่ล้ำไปไกลทีเดียว ความจริงแล้วแต่ละคันก็มีความสวยงามที่แตกต่างกัน มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกัน ความเป็น Sport Heritage ของ Yamaha ก็คือ ต้องมีไฟหน้าทรงกลม เป็นการโชว์เครื่องยนต์ ถังน้ำมันทรงหยดน้ำหรือว่าทรงไข่ มีเบาะนั่งตอนเดียวนะครับ นั่งสบายๆ หลายคนตัดสั้น ตัด subframe ท้ายทิ้งไปนะครับ แล้วก็มีการตัดต่อเติมแต่งให้ดูกระชับ ส่วนคันนี้ก็มาสาย touring นะครับ ติดกระเป๋าซ้ายขวา และกระเป๋าท้าย พร้อมชีบังลมหน้า ติดยางแก้มถังเพิ่มความเป็นคลาสสิกให้มากยิ่งขึ้น จากการสังเกตพบว่านะครับแต่ละคนนั้นใส่ใจกับภาพลักษณ์ของตัวเอง มั่นใจในแนวทางของตัวเอง ดังนั้นแต่ละคันที่ออกมาจึงมีความแตกต่างกัน ตามความหลงใหลและความชอบแต่ละบุคคล และในช่วงนี้เรามาฟังคุณธนชัย เลขวณิชกุล ผู้จัดการทั่วไปธุรกิจบิ๊กไบค์และผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดกลุ่มรถสปอร์ตของยามาฮ่ากล่าวถึงงานครั้งนี้อย่างไรลองฟังกันดูครับ
คืองานนี้เป็นงานที่รวมพลนะฮะสำหรับคนที่ใช้รถ Yamaha ที่เป็น Heritage นะฮะ Faster Sun เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่มาจากต่างประเทศนะครับ เป็น umbrella ใหญ่สำหรับรถในสไตล์ Heritage ไม่ว่าจะเป็น XSR เก้าร้อย XSR เจ็ดร้อย SCR SR สี่ร้อย หรือว่า Bolt ก็ตามนะครับ ซึ่ง ปีนี้เป็นปีที่ สอง แล้ว ปีแรกก็จัดไปเมื่อเดือนสิงหาคมฮะ ปีนี้เป็นปีที่ สอง ซึ่งความพิเศษของปีนี้คือว่า เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาก็คือ XSR หนึ่งห้าห้า นะครับ ซึ่งเป็น Sport Heritage เหมือนกัน ก็เป็น Faster Sun อีกอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไฮไลท์ของงานเนี่ยปีนี้ก็จะมีการประกวดรถนะครับ XSR หนึ่งห้าห้า นะครับ ที่ เราเราประกวดทางออนไลน์มาก่อนแล้ว คัดเลือกจากลูกค้าที่ส่งรูปเข้ามานะครับ แล้วก็ ให้ทางกรรมการรวมถึง ชาวสมาชิก Yamaha Club ช่วยกันโหวตแล้วก็มาเป็น สิบสาม คันที่อยู่ในงานนี้นะครับ ในงานนี้เราก็จะให้ Faster Sun ที่เป็นรุ่นใหญ่นะฮะเป็นคนเป็นคนมาเลือกเอาว่า มาหยอดกระป๋องนะฮะว่าคันไหนที่ถูกใจของเขา แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีกรรมการมาคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับเรางานนี้ก็จะมี สาม รางวัลนะครับที่ แต่งได้โดนใจกรรมการที่สุด ลูกค้าที่มาเนี่ย เราอยากให้เขารู้จักกันนะฮะเราอยากให้เขารู้จักกันได้มีกลุ่มแล้วก็ได้มาดูแนวทางการแต่งของในแต่ละคนนะครับว่าในรถแต่ละคันที่แต่งออกมาเนี่ย มันเป็นตัวของตัวเองนะฮะมันเป็นตัวของตัวเองเลยนะฮะว่า คุณจะได้มารู้ว่าไอ้ ตัว XSR หนึ่งห้าห้า เนี่ย มันแต่งได้ ในหลายรูปแบบแล้วก็สวยทั้งนั้นเลยนะครับ กลุ่มคนที่ใช้รถ Heritage เนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่มากนะครับ เราก็อยากมีโอกาสที่จะเจอกันแล้วก็มาได้รู้จักกันนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการขับรถสถานที่ตั้งไปรวมถึงการแต่งรถในสไตล์ต่างๆนะครับ
สำหรับ Yamaha ในสายของ Super Sport นั้นก็ชัดเจนนะครับว่ามาแนวทางของ Racing ส่วน Naked ก็มาด้วยสโลแกนที่ว่า The Dark Side of Japan และในกลุ่มของ Sport Heritage วันนี้ก็คือ Faster Sons ก็เป็นการอ้างอิงประวัติศาสตร์ที่ยาวนานถึง ห้าสิบ ปีของ XS หกห้าศูนย์ ที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มันเป็นการส่งไม้ต่อจากพ่อถึงลูก ซึ่งคลิปโฆษณาระดับโลกของ Yamaha นั้นชัดเจนมากครับและวันนี้ XSR หนึ่งห้าห้า เข้าสู่ตลาดเมืองไทย มันคือ Sport Heritage ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แตกต่างจากสปอร์ตคลาสสิกทั่วๆไป ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่มีการตกแต่งตามสไตล์ของตัวเอง ซึ่งเป็นที่มาของการประกวดในครั้งนี้ และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ชนะเลิศนะครับ อันดับที่สาม คุณสาธิตศรีมงคล รับเงินรางวัล สามพัน บาท อันดับที่สองครับ สืบศักดิ์ประเสริฐสัง รับเงินรางวัล สี่พัน บาท และชนะเลิศก็คือคุณรังสรรค์สุขสวัสดิ์ โดยทั้งหมดจะได้รับรางวัลหมวกกันน็อก XSR หนึ่งห้าห้า เพ้นลายโดย มิสเตอร์พินแมน รวมถึงคนนี้กับรางวัล Popular Vote คือคุณนนท์ฉัตรธนจันทร์ศรีสอน ทุกคนที่มาร่วมงานครั้งนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่า อยากให้ยามาฮ่าจัดบ่อยๆ กับกิจกรรม Faster Sun Thailand Meeting ซึ่งเป็นงาน Sport Heritage Party ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาว XSR นั่นเองครับ เรื่องราวของ XSR หนึ่งห้าห้า จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้า